ครับที่เห็นอยู่นี่ครับกำลังรดน้ำนะครับ ฝรั่งไส้แดงพันธุ์หงเป่าสือ ครับของสวน แก้วกานต์เนาะ บ้านและสวนแก้วกานต์เกษตรฟาร์มของเรา ฝรั่งหงเป่าสือเราก็มีอยู่ประมาณ85ต้นครับ85ต้น เป็นการทดลองปลูกนะครับผมก็ไม่เคยปลูกมาก่อนครับ แต่ทุกอย่างต้องลงมือทำครับนะฮะ ถึงจะมีคำตอบ แดงอโยธยา ครับมือใหม่หัดปลูกครับ ต้องลองทำครับ เราก็จะมีปลูกข้าวโพดแซมนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ โรงเรือนเมลอนของเราก็ยังอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ปลูกเมลอนแล้วนะครับ สืบเนื่องจาก ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยดี ปลูกองุ่นแทนครับ อันนี้ก็ปลูกองุ่น ปลูกข้าวโพดหวานนะในโรงเรือนก็ปลูก เราทำไปเรื่อยครับ เอาที่เราสบายใจทำแล้วสบายใจ ก็ทำไปครับ ก็ยังไงขอบคุณครับที่ติดตามนะฮะติดตามสวน แก้วกานต์เนาะเกษตรฟาร์มของเรา อันนี้เป็นฝรั่ง ไส้แดงหงเป่าสือนะครับ ตอนนี้อยู่หลังสวน บ้านแก้วกานต์นะเกษตรฟาร์มนี่ฮะ นี่อยู่หลังสวน ก็เราปลูกไว้ทั้งหมด85ต้นครับ นะฮะ นี่เป็นหลังสวน ปลูกมาได้3 เดือนกว่าแล้ว ก็เจริญเติบโตดีครับนะ แต่เราก็ต้องเอาใจใส่นะครับ เอาใจใส่รดน้ำรดท่า ให้ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างครับ ก็ถือว่างอกงามดีนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะ ตัดแต่งกิ่ง ก็ยังไม่ชำนาญนะครับ ก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปด้วยนะครับ